เปิดโผหุ้นเด่นกันมาเยอะแล้วนะคะ วันนี้ไอซ์จะพาเพื่อนๆมาดู 11 หุ้นค่ะ ที่มีในเรื่องของตัวเงินกู้ที่สูงนะคะแล้วก็มีสภาพคล่องที่ต่ำค่ะ โดยข้อมูลในวันนี้เนี่ยนำมาจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยใช้โปรแกรมของ SETSMart นะคะ ซึ่งข้อมูลในวันนี้ค่ะ เราจะพาทุกคนมาดูว่ามีบริษัทอะไรบ้าง ที่เขาเนี่ยแบกหนี้สูงสุดในช่วงไตรมาสที่ 1 ปี 66 นี้นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยมีภาระดอกเบี้ยเกินถึง 3 เท่านะ แล้วก็ถือว่าอัตราส่วนความสามารถในการชำระหนี้ของเขานะคะณตอนนี้เนี่ยต่ำสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของเงินสดจากการดำเนินงานณสิ้นไตรมาสที่ 1 ปี 66 ที่ติดลบด้วย ส่วนจะมีหุ้นอะไรบ้างรอสักครู่ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ เผื่อว่าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้ว อยากจะย้อนกลับไปดูคลิปที่ไอ้เคยทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดโผหุ้น หรือการพาเพื่อนๆนะคะ ไปตั้งค่าหน้ากราฟเพื่อใช้ในการ Day Trade หรืออยากจะศึกษาในเรื่องของการ Day Trade ก็ไปดูได้นะคะ ใน playlist ที่ชื่อว่า Day Trade แล้วก็กราฟหุ้นพารวยค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ ข้อมูลในคลิปไอ้ก็จะนำมาให้เพื่อนๆใช้ในการประกอบการตัดสินใจ แล้วก็นำไปใช้ในการสำรวจหุ้นในพอร์ตของตัวเองนะคะ ว่ามีหุ้นอะไรบ้าง เผื่อว่าเพื่อนๆนะคะ จะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการลงทุนนะ แต่ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ไอ้ไม่ได้ชี้นำให้เข้าไปซื้อถือหรือขายนะคะ เพียงแต่นำข้อมูลมาให้ใช้ในการประกอบการตัดสินใจในการศึกษาเท่านั้นค่ะ เอาละค่ะมาดูกันเลยนะคะ ว่ามีหุ้นอะไรกันบ้างค่ะ ขออธิบายสักนิดนึงก่อนที่จะมาดูข้อมูลในตารางนี้นะคะ ในส่วนของตัวที่เป็นอัตราส่วนความสามารถในการชำระหนี้ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย เห็นไหมคะว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะต่ำกว่า 1 โดยปกติแล้วนะคะ อัตราส่วนความสามารถในการชำระหนี้ที่ดีเนี่ยจะต้องมากกว่า 1 ขึ้นไปค่ะ ส่วนค่า IBDE ที่ตารางแรกนะคะ ก็จะเป็นภาระดอกเบี้ยพูดกันสั้นๆ ให้เข้าใจง่ายตามนี้นะคะ และหุ้นตัวแรกนะคะก็คือ SDC ค่ะ ที่มีภาระดอกเบี้ย หรือว่าค่า IBDE สูงถึง 21.25 เท่า มากเกินกว่า 3 เท่านะคะ แล้วก็ยังมีอัตราส่วนความสามารถในการชำระหนี้ติดลบ 0.25 ส่วนเงินสดจากการดำเนินงานติดลบ 5.12 ล้านบาทค่ะ TRC ค่า IBDE 10.6 เท่า อัตราส่วนความสามารถในการชำระหนี้อยู่ที่ 0.01 และก็มีเงินสดจากการดำเนินงานติดลบ 0.63 ล้านบาท UMS มีค่า IBDE 8.35 เท่า อัตราส่วนความสามารถในการชำระหนี้ติดลบ 0.01 และมีเงินสดจากการดำเนินงานติดลบถึง 25.07 ล้านบาท KKC มีค่า IBDE อยู่ที่ 6.42 เท่า ความสามารถในการชำระหนี้ติดลบ 0.05 เงินสดจากการดำเนินงานติดลบ 8.97 ล้านบาท หุ้น NWR มีค่า IBDE อยู่ที่ 5.82 เท่า ความสามารถในการชำระหนี้อยู่ที่ 0.06 และเงินสดจากการดำเนินงานติดลบถึง 728.79 ล้านบาท ถัดมาเป็นหุ้น W นะคะที่มีค่า IBDE อยู่ที่ 5.48 เท่า อัตราส่วนความสามารถในการชำระหนี้ติดลบ 0.24 และเงินสดจากการดำเนินงานติดลบ 12.93 ล้านบาท สามารถมีค่า IBDE 4.46 เท่า อัตราส่วนความสามารถในการชำระหนี้ 0.07 เงินสดจากการดำเนินงานติดลบ 214.94 ล้านบาท TTCL มีค่า IBDE 4.05 เท่า อัตราส่วนความสามารถในการชำระหนี้ 0.05 เงินสดจากการดำเนินงานติดลบ 1,055.50 ล้านบาท PLE IBDE อยู่ที่ 3.86 เท่า อัตราส่วนความสามารถในการชำระหนี้อยู่ที่ 0.02 ในส่วนของเงินสดจากการดำเนินงานติดลบ 729.78 ล้านบาท หุ้นยูนิคนะคะ มี IBDE อยู่ที่ 3.85 เท่า อัตราส่วนความสามารถในการชำระหนี้ 0.1 เงินสดจากการดำเนินงานติดลบ 561.49 ล้านบาท และตัวสุดท้ายนะคะเป็นหุ้น CI ค่ะ ที่มีค่า IBDE อยู่ที่ 3.7 อัตราส่วนความสามารถในการชำระหนี้ 0.11 เงินสดจากการดำเนินงานติดลบ 67.18 ล้านบาท จากทั้งหมด 11 บริษัทที่ไอได้พูดไปนะคะ เพื่อนๆมีหุ้นตัวไหนอยู่ในมือกันบ้างคะ โดยส่วนตัวนะคะของไอเองเนี่ยก็อยากจะให้เพื่อนๆลองนำข้อมูลในคลิปนี้เนี่ยไปทำการบ้านกันก่อนนะคะ เผื่อว่าเราอาจจะเจอหุ้นนางฟ้าตกสวรรค์ก็ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ข้อมูลในคลิปนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการชี้นำว่าหุ้นแต่ละบริษัททั้ง 11 บริษัทเนี่ยเขาจะผิดชำระหนี้แต่อย่างใดนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นการนำข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงจากเซสมาร์ทมาบอกกับเพื่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เพื่อนๆนะคะ ฟังแล้วก็ไปวิเคราะห์ต่อจะดีกว่า เพราะว่าบางบริษัทที่หนี้สินของเขาเยอะขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขานำไปดำเนินกิจการต่อเพิ่มเติมเพื่อขยายโรงงาน ขยายสินทรัพย์ในบริษัทก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปเจาะลึกกันให้ดีๆค่ะ หรือว่าเพื่อนๆนะคะมีไอเดียอะไรดีๆที่อยากจะให้ทำอยากจะให้เจาะลึกหุ้นตัวไหนเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะและสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะเรียนรู้ในเรื่องของการลงทุนหุ้นนะคะ อยากจะเรียนหุ้นเนี่ยก็สามารถที่จะแอดไลน์ ID @moneyhero เพื่อไปรอได้เลยนะคะ ว่าจะมีคอร์สอะไรเปิดสอนอีกนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าทาง Money Hero มีคอร์สอะไรเปิดใหม่นะคะ ก็จะแจ้งให้เพื่อนๆพี่ๆทราบผ่านทาง LINE @moneyhero ค่ะ หรือว่าใครที่อยากจะสนับสนุนพวกเราด้านล่างคลิปนี้มี description อยู่ เพื่อนๆสามารถที่จะคลิกลงไปอ่านรายละเอียดแล้วก็ donate กันเข้ามาได้ค่ะ รายได้จากการ donate ของเพื่อนๆพี่ๆเราก็จะนำไปมอบให้กับเด็กฝึกงาน เพื่อใช้ในการพัฒนาคอนเทนต์ใหม่ๆอย่างต่อเนื่องนะคะ และหากใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วนะคะ มีความคิดเห็นอะไรยังไงเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ และก็ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเองแล้วก็ทีมงานของ Money Hero พวกเราจะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปแล้วก็คอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ ส่วนเพื่อนๆที่บอกว่าอยากจะติดตามตัวไอแลนด์เองนะคะ ก็สามารถไปติดตามได้ในช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ชื่อว่าทัติชาเทรดเดอร์แล้วก็ Instagram ทัติชา_trader ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้านะคะจะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆอีกก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ